ใส่วิน หน้าสี่นะครับนี่ นะครับผม โอ้ยไหวไหมโอ้ย สวัสดีนะครับผม เค
สวัสดีครับเนี่ย
ดัมเปอร์
รถเท่มาก
4x4 ด้วย
เหมือนยอทำงานปกติครับ
ดัม
ไม่มีตรงไหนเทได้
เดี๋ยวแม่หาที่เท
เป็นของอะไรนะเจ๊ดัมอะไรนะ เป็นของอีแตนฟอร์ยู
ใช่ค่ะบริษัทอีแตนฟอร์ยู
บริษัทอีแตนฟอร์ยูนะครับ
ดัมเปอร์
หรือ dumper แหละใช้ในสวนทุเรียนนะครับที่นี่ตรงนี้จันทบุรีนะครับตรงนี้เขาเรียกอะไรนะเจ๊
ตราด
ตาดเอาผิดเอาตาดนะครับ <laughs> จำผิดจำถูก
ตาดเขาสมิงครับ
ตาดเขาสมิง
อำเภอสมิง
อำเภอสมิง ตัวนี้นะครับก็พามาดู เขาเรียกว่า dumper นั่นแหละเอาง่ายๆนะครับผม ประมาณ150,000 160,000นะเจ๊เนาะ ถ้ารวมเครื่องด้วย200,000รวมเครื่องด้วย200,000 บาทนะครับเป็นขับ4นะครับเป็น4x4นะ 4x4นี่นะครับผมเป็นขับ4เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้ประโยชน์ได้เยอะ ครับมันทุกก็ น่าจะประมาณได้500 โลนี่ไม่ขาดแน่นอนนะ
ไม่ขาด
ครับประมาณก็คือครึ่งตันนะไม่ขาดแน่นอนนะครับแต่ถ้าบรรทุกหินนี่ก็น่าจะได้เป็นตันนะเพราะว่าหินมันหนัก แต่ดินนี่ผมก็ว่าน่าจะได้นะ มันใหญ่นะครับเนี่ย ก็เป็นร่วมๆตันเหมือนกัน เขาเอาไว้ใช้ขนดินในสวนทุเรียนที่นี่นะครับ เดี๋ยวให้เจ๊ลองเอาดินใส่แล้วก็ลองไปเทนะครับเจ๊
ได้ค่ะ
ครับ
เทตรงไหนผม
ไป เดี๋ยวลองไปนะครับ ดอกยางนะครับผม แต่ถ้าไม่เอาไม่ใครไม่เอาไปใช้ในสวนก็ได้นะผมว่านะเอาไปใช้ที่อื่นทำประโยชน์ก็ได้นะครับตัวนี้ ก็ใช้เครื่องไอตัว ZT 120ครับเดสตาร์ทตัวนี้นะ112แรง นี่นะครับ นี่ พื้นที่ออกจะเป็นทางเขานะครับ แน่ เดี๋ยวลองใส่ดินนะครับทุกคน เออ แน่ มันมีเดือนหน้ากี่เกียร์ครับ5 เกียร์เหรอโอ้แสดงวิ่งไวนะผมว่า โอ้5 เกียร์นะครับผม ตอนนี้เป็นไดสตาร์ทนะครับ ใส่วิน หน้าสี่นะครับนี่ หนึ่งบุ้งกีแล้วนะครับ ก็เอาไว้ขนดินไปใส่ นี่แหละนี่สวนทุเรียนนะครับตัวเป็นๆอยู่ที่สวนทุเรียนนะครับนี่ลูกเต็มต้นเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ มีดัมนะครับคันนี้ลืมบอกว่ามีดัมไฮดรอลิกด้วยนะครับ เดี๋ยวรอตอนไปเทดินนะว่า เขาดัมแบบไหนนะครับ คันนี้ ก็ ต่อจากอูนะครับ ต่อจากอูมา ราคาก็ถ้ารวมเครื่องยนต์ด้วยก็ประมาณ 200,000 บาทนะครับ ไปเดี๋ยวรอเจ๊เขาตักใส่นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเทดินกัน ชึบ นี่นะครับผม
เต็มแล้วนะครับ
ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ยังไม่เต็มนะครับ นี่เจ๊ขับเองเลยนะครับเจ้าของสวน ผมว่าน่าจะได้500-600-700 โลไม่น่าขาดนะดัมมันก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับกว้างด้วยใหญ่ด้วยนะครับ
ดูข้างได้ดูข้าง
นี่
ถ่ายด้านหน้าใช่ไหม
ปุ๊บ
เดี๋ยวเอารถนี้ถ่ายด้านหน้าพี่เดี๋ยวผมรถนี้วิ่ง
นี่นะครับ ขับ4นะครับผม
เฮียแล้วหลังถนนไวปะเคยวิ่งตัวเปล่าปะ โอ้ประมาณ40-50เองครับ
40 50
โอ้ไวนะ40-50ก็เหมือนรถอีแตนเลยนะครับ
ก็หลังถนนนะครับตัวเปล่าประมาณ50
40-50ก็ไวมาก
นี่
ไปเลยเฮียไปเลย
สบายนะครับวิ่งสบายสบายกำลังเหลือๆนะขนาดเครื่อง ไอ้ตัวนี้เป็น ZT 120นะครับ ทางด้านล่างก็ จะเป็นคล้ายๆเหมือนขึ้นเขาอ่ะเหมือนขึ้นเขานะครับทุกคน เฮ้ยวิ่งไหวอยู่นะครับจะได้เลย ผมว่าเครื่อง 11แรงก็น่าจะเทิร์นไหวนะครับตัวนี้แต่ขนาด120นี่ยังวิ่งสบายเลยนะ สวนทุเรียนทั้งสวนเลยนะครับทั้งป่าเลยนะครับคันนี้ก็เอาไว้ใช้ในสวนทุเรียนนะไว้ขนดินขน สารพัดอย่างนะครับ สุดยอดมากเลย นี่นะครับที่เราผ่านมาเนี่ยเป็นสวนทุเรียนเลยทั้งนั้นเลยนะครับ ไอเดี๋ยวสับเกียร์นะครับสับเกียร์ตอนขึ้นเนิน ถ้าเป็นเครื่องใหญ่เนี่ย มันสบายเลยนะครับแต่นี่พี่เขาใช้เครื่องน้อยนะครับก็ถือว่าสบายเลยนะครับไปไหว นี่ เข้าได้หมดทุกพื้นที่นะครับ ถ้าเอาตัว105 turn หรือว่า180 turn เนี่ยถ้าเอา นะผมว่า วิ่งมันแน่นอนนะ เออ อ๋อมาถม ตรงนี้เหรอพี่
นี่ตรงนี้
อ๋อนี่หลัก ปลูกทุเรียนเขาจะต้องทำเป็นเนินๆนะเป็นเนิน
ทุเรียนต้องใช้ดิน
เฮ้ย
ยกได้เลยป่ะครับ
ยกได้เลยครับ โอ้ยไวมากโอ้ย <laughs> ผมจะค่อยๆลง เอาไว้ทำเนินนะไปปลูกทุเรียนนี่นะครับไฮดรอลิก ปื๊ด ตั้ม <laughs> สุดยอด
รับไฟมาก เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเว้ยถ้าขนอย่างนี้ทุกวันเลย ประมาณ
ครับเวลานั้นก็เอามากองแล้วก็เอาทุเรียนปลูกครับ
อ๋อ
อันนี้คือจะปลูกใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ มันโดนลมโค่นไปครับ
ถ้าปลูกใหม่แล้วต้องทำแบบพูนๆอย่างเงี้ยเหรอครับเผื่อมีคนสนใจนะ เฮ้ยมันปลูกได้ทุกภาคแล้วครับ ทุเรียน
มันก็ทุกภาคแต่รสชาติมันก็
ไม่เหมือนกัน นี่นะครับ เหตุผลที่ว่าบอกเวลากินแล้วทำไมไม่เหมือนกัน มันมีเขาเรียกอะไรนะพี่มันอยู่ที่
ธาตุดินเนี่ยธาตุอาหาร
ธาตุอาหารดินใช่ไม่เหมือนกัน คือปลูกได้ทั่วแต่ว่าไม่เหมือนกันนี่นะครับผม เดี๋ยวเผื่อขายจะทำทุเรียนนะครับ ก็เทไว้งี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะทำเป็นให้มันเนินๆอ่ะ แล้วเขาก็จะเอาทุเรียนมาปลูกนะครับ
เนี่ยผมอยากปลูกทุเรียนบ้าน
<laughs> ดับ
ผมอยู่บุรีรัมย์
มันไม่ยากหรอก
ปลูกไม่ยาก
การดูแลรักษา
แต่ดูแล
การดูแล
ก็นิดนึง
ครับ
ค่ะ
ต้นหนึ่งกว่าจะได้เก็บอ่ะ
ปกติปลูก4 ปี
4 ปี
จึงมีลูก
ครับ
ค่ะดูแลดีๆเนาะบางคนก็3
ครับ
ปีครึ่งค่ะ
อ๋อเอ้าก็ไม่นานนะไว
ต้นหนึ่งเต้นหนึ่งเนี่ยเคยทำรายได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ ต่อต้น
ทำสูงสุดเลย
ต่อต้น
ต่อต้นนะครับ
ไม่เคยไม่เอาจริงๆคือไม่เคยคำนวณ
ไม่เคยคำนวณ
เอาคร่าว
ใช่เรา
คร่าวๆครับลองคร่าวๆ
คร่าวๆถ้าเกิดต้น30 ปีก็ มันจะได้อยู่สักประมาณ300 ถึง 400 โล
300-400 โล
แล้วก็แต่
ๆ400 โล
ช่วงราคา
ครับ
อ๋อแต่ราคา
มันก็จะ
โล
ถ้า
ถ้าส่งตลาด
ก็ถ้าเกิดเป็นช่วงนี้มันร้อย เบอร์สวยเขาก็จะอยู่ประมาณ100 120
อ๋อ 120
120
120 เบอร์สวยนะ
100โลก็10,000เอ้ยใช่ป่าวะ
เอ้ย100 โล 12,000
100 โล 12,000โอ้ต้นนึงก็ เท่าไหร่ได้เจ๊เมื่อกี้บอกเท่าไหร่ต้นประมาณกี่
ประมาณ300โลแต่มันไม่
300
อ่า
ได้ว่าเป็นเบอร์สวยทั้งหมด
ครับ
อ่าครับคร่าวๆคร่าวๆก็อยู่ประมาณต้นละ2-3 หมื่นบาท
ต้นละประมาณ2-3 หมื่น
<laughs> เนี่ย
แต่
แล้วคราวนี้ในเจ๊นี่ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ต้นครับในสวน
แต่
ประมาณ800ต้น
800ต้น โอ้
800ต้นแต่ว่าไอ้ต้นที่ว่าได้300 ถึง 400โลนั่น30 ปีนะคะ
30ปีอ๋อต้นใหญ่
อ๋อ
ปี
คือต้น30 ปีนี่คือจะใหญ่แบบนี้
นี่ค่ะต้นต้อง
ต้นอย่างนี้ได้ไหมครับ
เอ่อ
นี่เนาะ 30 ปี
ไหนอ่ะ
แต่ต้น30 ปีนะครับ
ที่บ้านที่
ก็อายุ
นี่นะครับ
แต่ว่าต้นนี้คือตัดออกไปแล้ว
อ๋อนี่ต้นนี้แต่ต้น30ปีประมาณนี้นะครับต้นใหญ่ประมาณนี้
ค่ะ แต่เราจะไม่ไว้สูงเราจะพยายามตัดข้างบน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เพื่อที่ว่า
เพื่อที่ว่ามันดูแลง่าย
อ่า นี่นะ
อ๋อมันดูแลง่าย
ถ้าต้น 30ปีจะประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เจ๊เขาตัดขายไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้ค่า คนโยงคนแต่งกิ่งอะไรเงี้ยทั้งหมดมัน35
ครับ
35ไร่
35 ไร่
ถ้าเกิดผมจะขอถามรายได้เกี่ยวกับกำไรนี่ครับ
ปีหนึ่งเจ๊เคย
ประมาณกี่ล้านกำไร
ได้
เรา ยังไงอ่ะจะบอกว่า ถ้าช่วงราคาดี
ครับ
อ่าครับเอาช่วงราคาดีเลย
อ่า
ครับ
คร่าวๆครับ
ช่วงราคาดีก็อยู่ประมาณสัก5 ล้าน
5 ล้าน
เฉพาะกำไร
ต่อปี
ก็
ต่อฤดู
ต่อฤดู
ต่อฤดูนะครับผม
แล้วปีหนึ่งมันมีกี่ฤดูทุเรียน
ฤดูเดียว
<laughs> ฤดูเดียวก็ตีว่าปีละ5
ฤดูเดียว
ล้าน
อ่าก็
กำไรอ๋อ
อืม กำไรหักต้นทุนแล้วใช่ไหมครับ
เราเวลาเรา
อ่ะก็โอเคนะครับเห็นวิธี ทำ ปลูกต้นทุเรียนแล้วครับแล้วก็รายได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ภายในสวนทุเรียนนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ มันมีอู่ต่อนะครับเป็นโรงงาน ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ